Mindset คือกระบวนการทางความคิด การปรับทัศนคติ การมองโลกในแง่มุมที่ควรจะเป็น การปรับความชอบหรือนิสัย หรือการจัดลำดับความคิดของเราด้วยตัวเราเองเขาเรียกว่า Mindset เรามักจะได้ยินมาบ่อยๆนะครับคำว่าการปรับ Mindset กูรูหลายท่านมักจะแนะนำการปรับ Mindset เพื่อให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนะครับ เช่นการหยุดเปรียบเทียบ บางครั้งเราก็มักจะคอยเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ คนโน้นดีอย่างนั้น คนนี้ดีอย่างนี้ จนลืมมองถึงความดีของตัวเองที่มีครับ อย่าลืมว่าแต่ละคนมีจุดดีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันครับ หากเราเริ่มต้นหาจุดเด่นจุดดีของตนเอง ภูมิใจในสิ่งที่เรามี มุ่งเน้นถึงความสำเร็จ และมีความสุขกับความสำเร็จของตนเอง ไม่คอยเปรียบเทียบกับใคร ชีวิตอาจจะมีความสุขขึ้นมาบ้างนะครับ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้อง perfect perfectionism เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่เป็นตัวกีดกันความสำเร็จ เมื่อเรายึดว่าความสำเร็จต้องบรรลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปล่อยละเลยการทำสิ่งนั้น เมื่อเราคิดว่าไม่มีทางที่จะทำให้มัน perfect ได้ ลองเปลี่ยนความคิดเป็นเราจะทำให้มันดีที่สุด ทุกอย่างอาจไม่สามารถดีเยี่ยมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่เราได้พยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขให้ผ่านพ้น เมื่อเราคิดได้แบบนี้ เราจะสนุกต่อการเผชิญหน้ากับอุปสรรค และมีความสุขในความสำเร็จแต่ละก้าวของเราครับ